Ginger Gold นะคะ เป็นผลิตภัณฑ์ที่พัฒนามาจากสูตรอาหารบำรุงน้ำนมแม่หลังคลอดค่ะ ตัวนี้นะคะจอยติดใจมาก จะเห็นได้ว่าเคยรีวิวไปแล้วนะคะ ตอนที่มี JO เนาะก็คือทานตลอดเลย เพราะว่าเขามีสมุนไพรเยอะมากๆ และที่สำคัญคือจุดเด่นของเขาเนี่ยมีตัว DHA แล้วก็มีวิตามินต่างๆด้วยค่ะ ตัว DHA นะคะก็ช่วยในการบำรุงสมองแล้วก็ระบบประสาทต่างๆของลูกน้อยด้วยค่ะ ตัวนี้นะคะก็จะช่วยในการเร่งการผลิตน้ำนมบำรุงน้ำนมช่วยปรับสมดุลฮอร์โมนเพศหญิงนะคะ นอกจากนี้ยังช่วยขับน้ำคาวปลาได้ด้วย มีส่วนผสมของพริกไทยดำนะคะ ที่ช่วยในการเผาผลาญแล้วก็มีสมุนไพรต่างๆที่ช่วยลดอาการบวมน้ำด้วยค่ะ
ในแต่ละวันนะคะ อาหารที่เราทานเข้าไปก็จะเห็นได้ว่าบางทีก็ไม่บำรุงน้ำนมแม่นะคะ แต่ไม่ต้องห่วงค่ะ เพราะว่าแม่จอยมี Ginger Gold ค่ะ ที่แม่จอยพกไปทุกที่นะคะ ตัวนี้จะช่วยเร่งการผลิตน้ำนมแล้วก็บำรุงน้ำนมแม่ด้วยค่ะ นี่จะให้ดูส่วนประกอบสำคัญในแต่ละเม็ดของเขานะคะ มีเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นขิงลูกซับพริกไทยดำขมิ้นตังกุยดอกคำฝอยกะเพราและอีกต่างๆ มากมายนะคะ จริงๆเขาก็เป็นเครือเดียวกับ Milk Plus and More นะคะ JO ก็ชอบแม่ก็ชอบน้ำหัวปีอร่อยมาก ใน 1 กล่องนะคะก็จะมี 30 แคปซูลค่ะ แบบนี้เลย แม่จอยก็ชอบทานคู่กับน้ำหัวปี Milk Plus and More นะคะ เพราะว่า 2 ตัวเนี้ยเขาได้รับการวิจัยจากมหาวิทยาลัยมหิดลแล้วนะคะ ว่าได้ผลจริง แม่ๆคนไหนนะคะ ที่หลังคลอดแล้วตัวบวมน้ำไม่ยุบพุงไม่ยุบนะคะ ก็แนะนำเพราะว่าตัวเนี้ยเขามีสมุนไพรที่เป็นแบบพวกพริกไทยดำอะไรพวกเนี้ยที่ช่วยในเรื่องของระบบเผาผลาญแล้วก็มีพวกขิงที่ช่วยลดอาการบวมน้ำด้วยนะคะ ทานแล้วก็คือแบบพุงก็จะค่อยๆยุบลงนะคะ แล้วประเด็นก็คือน้ำนมมาเยอะมาก แล้วถ้ายิ่งเราให้นมลูกเราจะผอมเร็วมาก แม่จอยคือไม่ได้ออกกำลังกายเลย ทานทุกอย่างทานเยอะมากๆ แต่ก็ทานคู่ไปกับตัว Ginger Gold นะคะ แล้วก็อย่างที่เห็นแหละว่าผอม
นี่นะคะก็กำลังเก็บสต็อกน้ำนมนะคะ ให้น้องเจย่าคือแบบนมเยอะมาก ตอนนี้น้องเจย่าก็อายุได้ประมาณ 1 เดือนกับอีก 4 วันนะคะ แต่นมล้นมาก ถุงใหญ่ถุงนึงนะคะ แม่จอยก็จะเก็บถุงปั๊มนมทั้งหมด 10 ถุงนะ ใน 1 ถุงก็จะตกอยู่ประมาณ 8 ออนได้นะคะ ก็อย่างที่รู้กันนะคะว่าที่น้ำนมมาเยอะขนาดนี้ได้นะคะ ก็เพราะว่าแม่จอยทานอาหารเสริมค่ะนั่นก็เป็นของ Ginger Gold นะคะ เห็นไหมจะหมดแผงอีกแล้ว แล้วน้ำนมมาเยอะมาก แล้วก็น้ำนมมีคุณภาพมากนะคะ ก็ชอบมากเลย ทานก่อนมื้ออาหาร 2 เม็ดนะคะ เช้ากลางวันเย็น คือทานกับน้ำเปล่าก็ได้นะคะ แต่ว่าถ้าจะให้ฟินแล้วก็กินง่ายเนี่ยก็ทานคู่กับน้ำหัวปลีของ Milk Plus and More ก็ได้นะคะ แต่วันนี้มันหมด โอเค เดี๋ยวแม่จะพาไปดูสต็อกน้ำนมนะคะ ว่าตอนนี้เจย่า1 เดือนกับอีก 14 วันเนี่ยน้ำนมได้เท่าไหร่แล้วเนาะ มิว 40 50 60 70 นะคะ 70 ถุงแล้ว แล้วมีในตู้เย็นข้างในอีกนะ และถ้าใครนะคะอยากให้น้ำนมมาเยอะแบบแม่จอยนะคะ ก็ลองไปหาซื้อมาทานกันดูนะคะ รับรองว่าเห็นผลชัดมากๆเลยนะ แล้วก็ไม่น่ากลัวด้วยเพราะว่าเขาเป็นสมุนไพรนะ เป็นแบบ คือเขาพัฒนาสูตรมาจากอาหารบำรุงน้ำนมแม่หลังคลอดนั่นแหละ ปลอดภัยมากๆนะคะสำหรับช่องทางการสั่งซื้อเดี๋ยวแม่จอยจะทิ้งไว้ให้เนาะสำหรับวันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย